ประวัติศาลเจ้าพ่อหลักเมืองอำเภอศรีประจัน คนจีนเรียกว่า บ่วงกั้งโป่วเจ๋งเจียปึงเถ่ากง จัดว่าเป็นเทพเจ้าศักดิ์สิทธิ์ประจำถิ่น ซึ่งจะมีปรากฏอยู่ทั่วไป ตามตลาดที่มีคนจีนอาศัยอยู่ทุกอำเภอในจังหวัดสุพรรณบุรี ตัวศาลใหญ่อยู่ในตัวจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นเทพเจ้าแบบฮินดู ลักษณะคล้ายพระนารายณ์มีสี่กรสององค์ เป็นศิลาแลงที่ขุดพบ ที่ประตูเมืองสุพรรณบุรี ใช้เป็นรูปเทพพระเจ้าปรากฏอยู่ในศาล โดยอำเภอต่างๆได้จำลองมาใช้ในแต่ละศาล เดิมในชุมชนศรีประจันมีศาลเจ้าพ่ออยู่สองแห่ง แห่งแรกศาลจะตั้งอยู่กลางระหว่างตัวที่ว่าการอำเภอกับสถานีตำรวจ เป็นศาลยกสูงทรงหน้าจั่วประมาณ หนึ่งจุดศูนย์ห้า เมตร ไม่มีรูปเทพเจ้า มีเฉพาะอักษรภาษาจีนตัวใหญ่เขียนติดไว้จีนแต้จิ๋วอ่านว่าซิงหมายถึงเทพเจ้า ไม่ปรากฏชื่อผู้สร้างศาลนี้ใช้ในปีแรกของการจัดงาน โดยอัญเชิญเฉพาะกระถางธูปไปไว้บริเวณจัดงานชั่วคราว อีกศาลหนึ่งตั้งอยู่หลังตลาดเหนือ เดิมเป็นคานเรือมีสะพานข้ามไปในศาลได้ ศาลนี้เป็นดิน มีรั้วล้อมรอบ ลักษณะคล้ายรูปเต่าที่หัวยื่นไปในน้ำ มีขาสี่ขา พร้อมตัวศาลอยู่บนเนินดินกลางกระดองหลังเต่า ตัวศาลกว้างประมาณสองเมตร ไม่มีรูปเคารพ มีอักษรจีนคล้ายกัน แต่มีกระถางธูปที่เป็นศิลาแลงหนึ่งใบ ขนาดหนาสามนิ้วกว้างยี่สิบเซนติเมตร ยาวสามสิบเซนติเมตร งานทิ้งกระจาดประจำปีของจังหวัดสุพรรณบุรีจะต้องมาอัญเชิญไปทุกปี ปัจจุบันไม่ทราบว่าสูญหายไปตั้งแต่เมื่อใดศาลแห่งนี้ตระกูลแซ่โอหรือต้นตระกูลสุวรรณทีปเป็นผู้สร้างเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า เกิดภาวะน้ำท่วมใหญ่ แต่ศาลแห่งนี้น้ำไม่ท่วมเป็นที่อัศจรรย์ และตลาดศรีประจันก็เจริญเติบโตเป็นลำดับได้มีการขยายตลาดออกไปทางทิศใต้ ซึ่งเป็นที่ดินของวัดยาง ตั้งแต่ช่วงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม เรียกตลาดโรงยาวหรือตลาดใต้ที่ตั้งศาลเจ้าพ่อหลังเดิมที่อยู่หลังที่ว่าการอำเภอและสถานีตำรวจ เนื่องจากทางราชการต้องการใช้สถานที่เพื่อก่อสร้างหอประชุมกับสโมสร คณะกรรมการจึงย้ายไปที่หลังวัดยาง ซึ่งเดิมเป็นที่รกร้างใกล้ป่าช้า อยู่ได้ประมาณสิบปี จำเป็นต้องกลับมาอยู่ที่ในตลาดอีก เพราะการเจริญเติบโตของตลาดเริ่มไปสู่ทางถนนมากขึ้น ก็เป็นสาเหตุที่ต้องย้ายศาลมาอยู่บริเวณเนินดินหลังเต่า ประกอบด้วยทางคานเรือได้มอบที่ดินเพิ่มให้บางส่วน จึงได้มีการก่อสร้างศาลเป็นการถาวร หลังจากนั้นได้มีการสร้างสะพานข้ามแม่น้ำท่าจีน ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ใกล้บริเวณศาลเจ้า การไปไหว้เจ้าไม่สะดวกเหมือนเดิม จนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม มีการสร้างเขื่อนบริเวณที่ว่าการอำเภอศรีประจัน คณะกรรมการศาลเจ้าพ่อหลักเมืองศรีประจันในขณะนั้นจึงมีมติการก่อสร้างศาลเจ้าพ่อแห่งใหม่บริเวณบนเขื่อนหน้าที่ว่าการอำเภอศรีประจัน หลังจากได้รับการอนุญาตจากทางราชการให้ก่อสร้างเป็นศาลเจ้าที่มีความสวยงามสง่าเป็นที่เชิดหน้าชูตาของชาวตลาดศรีประจันมาจนถึงปัจจุบัน